เมื่อเจอต้นยางตายเพราะเชื้อ โค่นมันลงมา แล้วก็เผาทำลาย ขุดโคนเพื่อโรยปูนขาว สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมใน playlist นี้ครับ คนสวนชวนคุย เดี๋ยววันนี้มาหาวิธีป้องกันนะหรือว่าแก้ไขเบื้องต้น กับยางที่ติดเชื้อ อาจจะทำให้ตายเป็นห่าว
ใช่แล้วครับ เดี๋ยววันนี้ ผมจะมานำเสนอดีกว่านะครับ ในเรื่องของการป้องกันนะครับ ในเรื่องของเชื้อราที่ มันลุกลามอยู่ในสวนยางของเรานะครับ คือผมนำเสนอคลิป ที่เป็นเรื่องของ แปลงยางที่ผมกรีดอยู่บนควนนะครับพี่น้องครับ ว่ามันถูกเชื้อรานะเล่นงานแล้วก็ตายเป็นวงกว้างนะครับ ทีนี้ก็มีพี่น้องเนี่ยถามมาว่า มันจะมีวิธี ป้องกันหรือว่า ปราบมันหรือไม่นะครับ ต้องบอกกับพี่น้องอย่างนี้เลยนะครับว่า วิธีป้องกันนะ มันก็พอมีครับ แต่มันก็ต้อง เริ่มตั้งแต่เนิ่นๆนะครับนะ ส่วนวิธีรักษาให้มันเบ็ดเสร็จเด็ดขาดเนี่ย บอกกับพี่น้องเลยว่า มันก็ค่อนข้างจะยากนะครับ
อย่างเช่นของผมตรงนี้ครับพี่น้องครับ ในครั้งก่อนนะมันเคยโดนเชื้อไปสองสามต้นนะ ตายเลยครับนะ มันก็ต้องขุดนะครับ ผมก็ขุด อันเนี้ยมันเป็นวิธีอย่างที่ผมบอกครับว่าเป็นวิธีแบบแบบบ้านๆนะครับ แต่เราก็หลังจากที่เราปราบเชื้อเผานะใช้ปูนขาวอะไรต่างๆโรยไปแล้วนะครับ มันก็ ยับยั้งได้ในระดับหนึ่งนะครับในระดับหนึ่งแต่ผม ในความรู้สึกผมผมว่ามันดีกว่าที่เราจะ ไม่ทำอะไรเลยนึกออกไหมครับ คือการเพาะเชื้อของมันนะก็เกิดขึ้นในเนื้อไม้ต้นยางนั่นแหละครับ เชื้อราพวกเนี้ย พอมันนะ สุกงอมเต็มที่เนี่ยมันก็มีสปอร์นะครับสปอร์ปลิวว่อนเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเราอย่าปล่อยโอกาสตรงนี้ครับให้มันเกิดขึ้นนะอย่างน้อยเราก็ตัดวงจรมันไปหนึ่งแล้วนะครับ ถ้าหากว่าต้นยางมันต้นใหญ่ต้นโตไปแล้วนะครับบางทีอย่างที่ผมบอกครับ การจัดการเนี่ยมันค่อนข้างจะยากกว่าอยู่แล้วนะครับ
ในกรณีนะครับ ถ้าเราจะป้องกันเนี่ยอย่างที่ผมบอกครับ มันก็ พอที่จะมีวิธีอยู่บ้างนะครับ แต่อย่างที่ผมบอกครับวิธีเหล่านี้มันก็ไม่ได้ ผลร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ การที่เราจะจะไปรู้ว่า ตำแหน่งนะที่มันจะลุกลามไปอยู่ตรงไหนบ้างเนี่ยอันนี้บอกได้เลยยากมากนะครับ แต่ถ้าว่าเราเห็นต้นยางมันมีลักษณะอาการอย่างเช่นของผมนะที่ ตายไปสองต้นน่ะ ตอนนั้นนะต้นยางมันยังเล็กอยู่นะเราก็โค่นลงมานะครับแล้วก็จัดการเผาซะนะครับ ก็อย่างน้อยนะถึงแม้ว่านะหลายท่านอาจจะบอกว่านั่นมันคือปลายเหตุนะครับถูกครับ เพราะเราจะไปหาต้นเหตุเนี่ยผมบอกได้เลยนะหายากมากนะครับ อย่างที่ผมพูดอ่าหยอกหยอกกันนะครับนะบอก เล่นกับเจ้าที่นะเล่นยากนะครับ เพราะเชื้อพวกนี้ครับ มันก็อยู่ใต้ดินของมันอยู่แล้วนะครับมาตั้งนานแล้วนะครับเวลาต้นยางของเรา เกิดเชื้อระบาดอย่างเช่นเชื้อโรคใบร่วงจังหวะนี้แหละครับนะโดยเฉพาะหน้าฝนอย่างนี้ครับหน้าฝนบ้าง ฝนตกไปนะแล้งไปนะมีแดดออกมาแล้วก็ฝนก็ตกอีกอย่างนี้เชื้อมันจะชอบมากครับนะ ลักษณะบรรยากาศเช่นนี้ครับ ซึ่งนะมันก็ทำได้ แค่ป้องกันนะครับก็เราก็ดูนะครับ ถ้าเรายับยั้งมันตั้งแต่ตอนที่มันเริ่มเริ่มต้นใหม่ๆบางทีเราก็อาจจะ ยับยั้งมันไว้ได้อยู่ สักประมาณหนึ่งแหละผมว่านะครับ ทีนี้ครับพอต้นถ้าสมมุติว่าต้นยางเราโตแล้วเป็นแปลงใหญ่แล้วนะครับ เอาการโค่นการ ขุดนะเพื่อที่จะตามรากมันไปให้ได้ทุกรากเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้น ผลิตภัณฑ์ต่างๆนะอย่างที่พี่น้องหลายท่านนะเคยแนะนำผมมาบอกว่าก็ใช้ พวกสารต่างๆนะไม่ว่าจะเป็นชีวภาพบ้างอะไรบ้างอันนี้ก็ใช้ได้ครับพี่น้องครับ แต่เราก็ต้องหาจุดนะที่มันระบาดนะครับแล้วก็ใช้ผลิตภัณฑ์เหล่านี้ร่วมด้วยนะกับวิธีการในการขุด ขุดทำลายนะทำลายต้นไม้ทำลายต้นยางเนี่ยครับนะที่มันเพาะเชื้ออยู่เนี่ย มันก็พูดง่ายๆว่า ช่วยกันนะครับ <laughs> ช่วยกันตั้งวิธีเก่าวิธีใหม่นะก็เพื่อที่จะ ให้ยางสวนยางของเราเนี่ยมันปลอดภัยนะจากพวกเชื้อเหล่านี้ครับ เพราะจริงๆยางมันก็มีอายุนะค่อนข้างที่จะยืนด้วยนะครับนะถ้าว่าเรา มันไม่โดนเชื้อไปเสียก่อนแล้วก็เรากรีดดีๆเนี่ยครับนะมันก็อยู่ได้ถึง สามสิบนะสามสิบปีเนี่ยสบายเลยนะครับและนี่ก็คือเรื่องราวนะในคนสวนชวนคุยนะครับเรื่องของเชื้อรานะครับ คือกล่าวโดยสรุปนะครับต้นยางนะที่มันยืนตายอยู่เนี่ยเราอย่าปล่อยมันไว้นะครับ เราเราตัดเราโค่นมันลงมานะแล้วก็จัดการเผานะแล้วก็ขุดขุดแนวบริเวณนะครับเพื่อที่จะโรยปูนขาวอะไรต่างๆนะครับนะถึงแม้ว่าจะยับยั้งที่ปลายเหตุนะมันแต่มันก็ต้องทำครับเพื่อป้องกันไม่ให้เชื้อมัน เกิดเป็นสปอร์อะไรต่างๆนะครับ
เออเกือบลืมไปครับ มีพี่น้องครับถามมาว่าผมปลูกยางเนี่ย ถ้ายางเจอเชื้อแบบเนี้ย ผมใช้สสารอะไรนะครับ คือบอกกับพี่น้องเลยครับผมปลูกยางมาสองแปลงแล้วนะครับ ก็ไม่เคยใช้สสารใดๆนะครับก็ใช้วิธีอย่างนี้เลยครับแล้วก็เฝ้าดูแลไปนะ ก็เดี๋ยวในคลิปหน้านะยางอกร้อยที่เป็นยางอาอายุกลางๆของผมเนี่ย ถือว่ามีเรื่องราวนะเดี๋ยวจะเล่าให้พี่น้องฟังในคลิปต่อไปก็แล้วกันนะครับ
เอาละครับขอขอบคุณทุกท่านนะที่เข้ามารับชม ฝากกดติดตามด้วยนะครับคนที่เข้ามาใหม่ขอขอบคุณทุกท่านที่กดติดตามอยู่แล้ว พบใหม่ ในคลิปและ playlist ต่อไปแต่วันนี้สวัสดีครับ
ถ้าพี่น้องสนใจเรื่องราวเพิ่มเติมก็สามารถกดดูสองคลิปนี้ได้นะครับ และถ้าพี่น้องอยากดูคลิปและ playlist เพิ่มเติมก็สามารถกดดูได้ที่โลโก้นี้นะครับ เพราะมีทั้งตำนานสวนและตำนานไม้ แล้วไว้พบกันครับ รับรองสนุกครับ